สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ คลิปนี้ จะมาทำ เรื่อง ตื่นเช้ามาทำอะไรบ้างนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ก็ เบื้องต้นนะครับ นี่ครับ เบื้องต้นก็ เป่ากองนะครับ เป่ากอง แล้วก็ นี่ครับ น้ำมันดำนะครับ หยอด นะครับหยอดโซ่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีจุดนี้ ด้วยนะครับ แล้วก็ จุดนี้นะครับ หยอดโซ่3จุดแล้วนะครับ เราก็ นี่ครับ นี่ก็ ถ้าให้ดีติดรถนะครับ สตาร์ทรถนะครับ นี่ก็กลัวเสียงดังนะครับ เลยไม่สตาร์ทนะครับ นี่ครับ แล้วก็ผมก็ จะหยอดตามจุดนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ทางซ้ายขวาเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ทำเป็นให้ดูเบื้องต้นนะครับ ทุกวันนะครับ ผมก็จะทำทุกวันนะครับ กอง แล้วก็หยอดน้ำมันดำเนี่ยนะครับ ทำทุกวัน สำหรับนะครับ สำหรับเจลบีก็60ไร่ถึง70ไร่ถึงอัดครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็ สำหรับผมนะครับ ได้60ไร่ถึงอัดนะครับ อัดเจลบี โรลเลอร์ล้อนำนะครับ นี่ ก็ แล้วก็ ทุกวัน นะครับ หม้อน้ำนะครับจะ ใครเอามาดูนะครับ เซ็ก น้ำมันเครื่อง เซ็ก หม้อน้ำนะครับ เป่านะครับ เติมน้ำนะครับ JLB ก็ ถ้าได้60ไร่ผมจะอัดครั้งหนึ่งนะครับ อัดทุกจุดนะครับ ไม่ว่าที่ ส่งข้าวนะครับส่งเรียนข้าวก็อัดนะครับ ทุกจุดนะครับ ถ้าได้60ไร่หรือ70ไร่ก็ แล้วก็ ใต้ท้องนะครับ ทุกจุดนะครับ ที่อัด JLB นะครับ ก็สู้ตรงนู้นด้วยนะครับ ก็ไม่ได้สตาร์ทรถนะครับ จุดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ โอ้โห ครับ ทุกจุดครับ จะต้องอัดนะครับ ถ้าได้60ถึง70ไร่นะครับ ผมก็จะทำอย่างนี้นะครับ ถามว่า JLB นะครับโรลเลอร์ล้อนำนี่อัดทุกวันได้ไหมนะครับอัดได้นะครับ แต่ มันยังไม่คุ้มกับการที่เราใช้งานนะครับ JLB ก็กิโลละ กิโลหนึ่งก็แพงนะครับ นี่ครับตื่นเช้ามา ทำอะไรบ้างครับ นี่ แรกๆเลยครับนี่ครับ เอาออกแล้วก็ล้างนะครับ ออกแล้วก็ล้าง นี่ครับตัวทำความสะอาดนะครับเห็นไหมครับขาวๆนะครับ นี่ กินหมดนะครับ ครับ เราก็มาดูสายพานนะครับ นี่ก็ รู้สึกว่าจะ ยานนะครับนี่ครับ ดูยังไงว่าสายพานยานนะครับ ให้ดูสปริงนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็เซ็กนะครับตื่นเช้ามาเซ็กสายพาน เห็นไหมครับสปริงนะครับ ไม่ได้ดึงเลยนะครับ เห็นไหมครับ มือแตะเบาๆนะครับ นะครับ คืออาจจะทำให้รถติดนะครับ แค้นได้นะครับ ก็จุดนี้นะครับ จุดนี้เราก็ ขันน็อต4ตัวออกมาอัดเจลบีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่นี้นะครับ เรื่องหยอดน้ำมันดำนี่ทำทุกวันนะครับ นี่ครับ นี่ก็ เบื้องต้นนะครับ ผมก็จะทำอย่างนี้ทุกวันนะครับ น้ำมันดำนี้ทุกวัน กอง นะครับ เสกสายพานนะครับนี่ก็ทุกวัน น้ำ สำหรับเจลบีก็60ไร่ถึง70ไร่นี่ก็ ค่อยอัด ครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าอัดทุกวันก็ไม่มีเงินซื้อนะครับ นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ครับ ก็ มีเท่านี้ครับที่มันเล่านะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ